เจ้านักบวช หยุดก่อน เจ้านักบวช หยุดนะ เจ้านักบวช ไม่ได้ยินเลยข้าสั่งให้เจ้าหยุดยังไงล่ะ
เราน่ะหยุดแล้ว เจ้าต่างหากที่ยังไม่หยุด
เจ้าไม่กลัวข้าหรือไง ข้าคือปีศาจนะ
ไม่ใช่หรอก เจ้าคือมนุษย์
นักบวช เจ้าบอกว่าเจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆและทำไมยังบอกว่า ข้าต่างหากที่ไม่หยุด
เราหยุดแล้วจริงๆเราหยุดการทำบาปทั้งปวง ที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อน เราเรียนรู้การปกป้องชีวิต ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรัก
ไม่ ข้าจะฆ่ามันทุกคนมนุษย์ไม่มีความรัก ความเมตตามีแต่ความหลอกลวงโป้ปด
มนุษย์ได้ทำร้ายเจ้าไว้มากองคุลิมาน มนุษย์นั้น โหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตาความดีความเข้าใจ และความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์ องคุลิมาน ถ้ามีคนโหดร้ายอำมหิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกัน เจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเอง
ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะองคุลิมาล
นี่ท่านคือ พุทธะใช่ไหม คนที่แสดงหนทางสู่การไถ่บาป ข้ามาไกลเหลือเกิน ข้าฆ่าคนตั้งมากมาย ข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ข้าหันกลับไม่ได้แล้ว มันสายเกินไป
สติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าได้ก่อไว้ นั่นแปลว่า เจ้ารู้จัก แยกแยะดีชั่วด้วยจิตสำนึกของเจ้าได้ องคุลิมาน ต่อไปเจ้าต้องทำแต่ความดี แล้วชีวิตใหม่ของเจ้านั้น จะเริ่มต้นขึ้น
ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน ความคิดของชาวบ้านก็ไม่เปลี่ยน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ข้าเป็นสุข
ถ้าเจ้าละความรุนแรงแล้วก็ เราจะนำทางให้ เราจะปกป้องเจ้า ปกป้องจากความเกลียดชังของชาวบ้าน แต่เจ้าจะต้อง เริ่มเดินก้าวแรก
มันเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้แน่นอน เจ้ามีสติปัญญาที่เหนือคนอื่น เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางสู่นิพพานเราให้สัญญา
ข้าจะเลิกทำความชั่ว ข้าจะเดินตามความเมตตาของท่าน ได้โปรดเถอะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย